เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมนะครับผม อยู่กับเกมสล็อตโรมาของค่าย Joker Gaming นั่นเอง Cat Lucky ที่แปลว่าแมวไม่มีดวงนะครับผมต่อให้เป็นเทพแมวอยู่ในช่วงคอนเทนต์สล็อตทุนน้อยทุนหนึ่งร้อยนะครับ มา เบอร์สาม จะพาเราไปชั่วชาติ แบบบึ้มบัมซัมเบ้ได้หรือเปล่า ไหวชิวขนาดนี้ free spin คลิกเดียวพอ ไม่เกินใจครับ คลิกเดียวก็ free spin เลย อันนี้มันเหตุการณ์คุ้นๆนะครับเดจาวู ที่แบบว่าเฮ้ย late game รู้เลย <laughs> เจ๊งแน่นะครับผมแต่จะพยายามที่แบบ ควบคุมสถานการณ์นะครับ บวกมาขนาดนี้เราก็ต้องไป จับจ่ายใช้สอยนะครับผมผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรืออาจจะพูดไปเรื่อยเปื่อยหน่อยก็ต้องกราบขออภัยนะครับ สติไม่มีแต่ที่ดีๆคือใส่สุด แต่ไม่อยากจะโลภ ขอขึ้นสามร้อยแล้วก็อาจจะเพ่น บางทีคนเราก็ควรพอนะครับ แม่งั้นมันจะจบแบบเดิมนะครับวนลูปแบบเดจาวู ขอเป็นองุ่นองุ่น องุ่นไปอยู่นู่นทั้งนั้น อ๋อ หนุ่มเอ้ย ไอ้หนุ่มเอ้ย อ่าฮะ รู้เรื่อง อ๋อนึกว่าโลจะลงให้ซะ ไปกันต่อรออะไรล่ะ ลุยเลยครับ รออะไร รออะไรแล้ว บวกมาขนาดนี้ไหล ไหลไป ขวานมา สวยดิ โลละขวานโลละขวานโอ้นึกว่าสีน้ำเงินจะไหลต่อ ไหลแบบดูเดือดเลือดพล่านนะครับ ถ้าโบนัสมาก็อาจจะได้เพ่นนะ ไม่เกินใจ องุ่นหน้าช่อง หวานเจี๊ยบ แต่ free spin ยังไม่เห็นนะตอนนี้ อือหือ bet เก้าเลยครับ ต้องก้าวหน้า ไม่มีก้าวหลังไม่มีก้าวหลังให้ถอยแล้ว จังหวะนี้โอ้โหตัวแพงเอามาอีกแล้ว พอเป็นตัวแพงก็มาตัวถูก พอตัวถูกจะได้ไหลก็มาตัวแพงซะงั้น เหลือจะเชื่อเลยวะ งั้นก็เทอร์โบเลยแล้วกัน จัดไปให้เสียไปรุ่น รุ่นใหญ่ออกลงเองขนาดนี้ จะให้เสียชื่อได้ไง จะให้เสียชื่อได้ยังไง นึกว่าองุ่นจะได้ลงต่อฮะคอมโบมานี่ก็บันเทิงอ่ะ bet เก้า ขอ big win ขอ big win ไหมเห็นทีนึงเหรอวะ ลุยต่อไม่รอแล้ว รออะไรแล้ววัยรุ่น เฮ้อ big win มาดิ นึกว่า big win จะมา แต่ big win มาบันเทิงแน่ อี พี นี้มาแบบไม่โลภ ท่องเอาไว้ในใจ ท่องเอาไว้ในใจ ค่อยเป็นค่อยไปครับ ไม่ต้องเลขสวย ไม่คาดหวัง ก็ไม่ผิดหวัง รุ่นนี้ ของจริงเว้ย ของจริงเว้ย ลุยแบบไม่มีสติสตังค์ไม่ครบสมประกอบรับชมความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ พูดไปหรือยังวะ <laughs> รั่วเลยนะ เออ วัดใจเบ็ดสามสิบดูปะล่ะ ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย วัดเชิงตึง ถ้ามันจะไหลอ่ะมันไหลมาอยู่แล้ว อย่าเผลอ ละกัน เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ เสียดายจริง โอ้โห ไปอะไรอย่างนั้นน่ะไปอะไรอย่างนั้นนั่น เออกลับมาที่ทุนนะโอ้โหขนาดบวกไปเท่าตัวแล้วขนาดบวกไปขนาดนั้นแล้ว ยังไหวอยู่ อย่าให้บิ๊กวินมาแล้วกัน อย่าพลาดแล้วกันนะ สุดหล่อ ผมย้ำสุดนะผมบอกเลย มาทีเถอะ ทีหนึ่งดิ ทีหนึ่งดิ free spin มาแล้ว อือหือห้า combo ครับ big win มาดิ bet สามสิบด้วย กด bet ยังไม่มีสติไร้สติสตัง ของจริง ของจริง ไม่อิงนิยาย เป็นไง เป็นไงเรา จบแบบสวยๆ เป็นไงครับท่านผู้ชม เอาเรื่องอยู่นะ ฮึม มาแบบสติไปแบบไลฟ์สไตล์ ของจริง
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน